สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยผมนะห่างหายไปพักใหญ่เลยกับโปรเจกต์เกมนี้ครับผมนะเพราะช่วงนี้เกมใหม่ไม่เล่นเยอะเหลือเกินผมเลยไม่มีเวลาจะมากลับมาเล่นเกมนี้ครับผมนะแต่ว่าครั้งนี้มีเวลาแล้วก็เลยว่าจะมาแวะดูว่าตอนนี้อัปเดตเป็นไงบ้างครับผมนะส่วนตัวแล้วด่านต่างๆ นี่ก็ยังไม่ค่อยจะมีอะไรใหม่ผมนะแล้วจะแวะไปดูเวิร์กช็อปแล้วกัน ไปดูว่าคนเล่นเกมนี้เขาสร้างอะไรใหม่ๆ มาที่น่าสนใจให้เราเล่นไหม โอเคมา กดที่ browse ครับผมนะ อะไรอ่ะ Godzilla <laughs> เปิดมาเห็นอย่างเด่นผมนะ Godzilla คืออะไร ไอ้ Zombie Infection นี่ผมเห็นมานานแล้ว แต่ Godzilla นี่มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็มีแท็บ RPG Battle Royale นี่คืออะไรวะเนี่ย ก็มีอัปเดตมาเยอะนะ ไอ้นั่น Star Wars เหรอ เฮ้ยมันมีอย่างนี้แล้วเหรอ ว้ามีน่าสนใจมากมายผมนะ แต่ที่ติดตาเลยก็คือ Godzilla ผมนะมันคืออะไรวะไหนลองกดดูดิซึ่งในเวิร์กช็อปนี้มันก็ทำให้ง่ายขึ้นนะผมนะ กด Subscribe แล้วกด Play ได้เลย เป็นอะไรที่ผมชอบมาก แต่ก่อนต้องกด Sub กดโหลดกดอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวนี้กดคลิกเดียวก็ได้เลยผมนะ ดูข้อมูล GF บอกแค่เนี้ย โอเค <laughs> มาลองเล่นดูแล้วกันเป็นยังไงผมนะ โอเคมากด Play มันคืออะไรก็อดซิลล่าโอเค ตังมีให้เท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนแสนเจ็ดเลยเหรอวะ และไหนก็อดซิลล่าอ๋อนั่นเหรอ <laughs> เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นะ อ๋อก็อดซิลล่าเป็นตัวนี้ตัวเบ้อเร่อผมนะ งั้นภารกิจเราคือต้องจัดการก็อดซิลล่าให้ได้ใช่ไหมว้าเข้าใจคิดไว้ใครทำแคมเปญนี้ให้วะสุดยอดมาก งั้นเราก็จะมาลองเล่นเวิร์กช็อปนี้ลองฆ่าก็อดซิลล่าละกันจะว่าไปตัวละครนี่อะไรบ้างเนี่ย มันตัวใหม่หมดเลยนะ Chef Chicken Headcrab Policeman Cheeky Breaky Mafia Stealth Shotgunner Modern Crossbow Alien Signal Riot Police Gravity Guy คือตัวต้องใช้พวกตัวใหม่ที่มีผมนะ มี Attack Drone มีตำรวจ มีนักมวย มีพลปืนอะไร Wrestler มีป้อมปืน งอเราจะใช้ตัวไหนในการจัดการ แต่ว่ามันเยอะมากเลยเนี่ย <laughs> Holy shit มีก็อดซิลล่าด้วย เอาก็อดซิลล่าแม่ นี่ก็อดซิลล่าตรงไหนฟะ <laughs> อ๋อ มันเอาก็อดซิลล่าไม่ได้ เขาไม่ให้กดคือก็อดซิลล่าคือตัวนี้ แต่ว่ามันไม่ให้ใช้ ต้องใช้แค่ตัวอื่น โอเค Alien Emperor มีเอเลี่ยนด้วยเหรอ เอาเอเลี่ยนมาสู้ก็อดซิลล่า คือ unit มันเยอะมากเลยเนี่ย ผมไม่แน่ใจผมจะลองได้หมดหรือเปล่า Holy shit Anti aircraft <laughs> มันก็รถถังปะ Air balloon มีบอลลูนด้วย โอ้โห Battlegrounder พวกพลปืนกล โอเค งั้นเราก็จะมาเล่นก็อดซิลล่าก่อนอื่นก็ Attack Plane ก็มีเครื่องบินด้วยเหรอ เฮ้ย มีจริงดิ งั้นก่อนอื่นผมนะ ผมจะเรียกกองทัพเครื่องบิน สัก5ลำ ไปยิงก็อดซิลล่า <laughs> มาดูว่าเป็นไง มี heliplane ด้วย heliplane คืออะไร โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ งอหน่วยเครื่องบิน go ไหนดูนี่เป็นไง งอบินมาทำไมหัวมึงต้องปักพื้นยังไงวะเนี่ยดูการต่อสู้ผมนะ อู้ตูมมันไงหัวอลังการงานสร้าง กองทัพชาวโลกผมนะพยายามจะเล่นก็อดซิลล่าแต่ก็อดซิลล่ามันช่างร้ายกาจเหลือเกินผมแพ้ใช่ไหมเดี๋ยวก็อดซิลล่ามันยิงสายฟ้าอ๋อมันยิงคลื่นสายฟ้าจากป่าใช่ใช่ แต่ทำไมมันต้องแบบว่านอนกลิ้งกับพื้นไปมาไม่ลุกขึ้นเลย <laughs> นอนยิงสบายเหลือเกินโอเคผมนะกองทัพเครื่องบินผมใช้ไม่ได้เลยผมนะถ้างั้นก็ mega tank นี่คืออะไรว้าวรถถัง mega tank ใช่ไหมต่อไปเป็นพลภาคสนามมั่ง เอารถถังมาให้หมดก็แล้วกันเมื่อกี้เครื่องบินมาใช่ไหมเอารถถังมา นี่ anti aircraft นี่รถถังยักษ์ครับผมนะนี่รถถัง anti มีเฮลิคอปเตอร์ cargo ด้วยเดี๋ยวค่อยลองมีรถถังอีกไหมเอามาร้อยหมดซอโดรนมีโดรนด้วยโอเค artillery อ๋อป้อมยิงอากาศยาน ป้อมยิงต่อต้านอากาศยานแล้วก็มาผมเนี่ย มีอะไรอีก Attack Drone โดรนนะนี่คือโดรนมันก็รถถังป่ะปะ คามิกาเซ่โดรนโอ้โหมา พวกเครื่องยิงไม้ครบกับผมนะ หมดใช่ไหมหมดแล้วผมนะเครื่องยิงไป กองทัพรถถังลุยยิงมันโอ้ยล้มโค่นก็อดซิลล่าได้โอ้ตาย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 ก็อดซิลล่ามันร้ายแรงมากผมเนี่ย เราจะหยุดมันได้ไหมรถถังผมยิงใหญ่ กองทัพรถถังกระหน่ำยิงก็อดซิลล่าแม่งไม่เป็นไรเลยผมเนี่ยมันยังนอนกลิ้งไปมา <laughs> โอ้โหล้อรถถังดูหักหมดเลยแล้วก็แพ้ผมนะยังสู้ก็อดซิลล่าไม่ได้ ผมลองใส่ทุก unit ดีกว่าเล่นงี้ใส่ทุก unit ที่มีในเกมนี้ไปอย่างละตัวแล้วลองดูจะเป็นยังไง ไอ้นี่อะไร Heartcrab อ้าวไปไหนแล้ววะตัวมันเล็กมากมองไม่เห็น what the fuck Policeman Cheeky Mafia Stealth Shotgunner Modern Crossbow Kamikaze Drone Alien Alien ก็มี Signal Man Riot Police ตำรวจ Riot Gravity Guy โอเค เยอะมากเลยคือแบบตัวละครที่มีให้เล่นใน mod นี้เยอะมากมีแค่สู้กับก็อดซิลล่าน่าจะมีแค่ด่านเดียวมั้ง สู้ก็อดซิลล่าถ้าชนะแล้วก็จบเลยผมนะแต่ว่าตัวละครที่มีให้เล่นนี่คือโคตรเยอะมีนักมวยปล้ำ wrestler พล sniper Freeman คนยิงปืนไฟ Blitz Squad โอ้โห คนมาเป็นกลุ่ม jetpack ก็มีพล jetpack อาติงลี่โอเค ผมจะลงทุกอย่างอย่างละอันนะผมเนี่ย ชอบในความที่มันนี่นายอำเภอ ในความที่มัน grenade launcher อ๋อ มีตัวให้ได้เล่นมากมายเลยเกิดอุ้ย hovercraft hover car คือรถลอยได้ อย่างเท่ APC เอานี่ก็รถถังแล้วโอเค Scorpion เดี๋ยวนะ Mortal Kombat มาไงวะเนี่ย เฮ้ยทำเหมือนด้วยทำเล่นไป <laughs> กัปตันนี่แม็กคีวะเนี่ย เจสัน เจสันมาไง cargo helicopter โหเฮลิคอปเตอร์มีหลายอย่างนะ อย่างนี้ก็ดีผมได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหเฮลิคอปเตอร์หลายหลายแบบทำมาได้ยังไงวะเดี๋ยวนี้เขาทำได้ขนาดนี้กันแล้วเนาะ Anti Aircraft Air Balloon Battle Glider UFO โอ้โห UFO จริงด้วยเฮ้ แต่ทุกตัวที่ลอยได้ที่ส่วนใหญ่จะหัวปักดินกันหมดเลย Terminator เอาจริงดิ คนเหล็กกันนะ Terminator on bike <laughs> มันไม่ใช่มอไซค์มันรถเลื่อน ชื่อบอกว่าคนเหล็กขี่มอไซค์มันมอไซค์ไหน Tesla Machine โอ้วูเวอรีนก็มีเกี่ยวอะไรก็ซิล่า <laughs> Heliplane Alien Emperor Juggernaut จะ Jugger เนาะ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 ไม่ได้เหรอ อ๋อ limit คนเหรอ เหมือนจะ limit คนเต็มเท่านี้ผมนะตั้งแต่ Juggernaut ขึ้นไปนี่ยังไม่ได้ มันอีกนิดเดียวเองอ่ะเอง ลดคนแรกๆแม่ลดคนแรกๆออกไป แล้วเอาคนหลังๆมาดีกว่า Jugger อ้าว ลง Juggernaut ไม่ได้เหรออ๋อไม่ราคามันแพงเกินเข้าใจแล้วตังค์ผมหมด ไม่ใช่ลงไม่ได้ตังค์กูหมดโอเค ถ้างั้นก็เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะตังค์ไม่พอหลังๆเริ่มแพงเกิน ก็เดี๋ยวถ้าเกิดอันนี้แพ้เราค่อยลองไอ้พวกนี้ขึ้นไป นะพวกนี้มันแพงเกินโอเค กองทัพกลุ่มกองทัพแรกครับผมนะบุกก็อดซิลล่าเป็นไงมา โอ้ กองทัพคนลุย คอมกูแหลกเลยผมนะแต่ถ้าเกิดชนะได้ก็โอเคโอ้ยิงใหญ่พวกเฮลิคอปเตอร์เครื่องยิงอะไรนี่คือแบบโห เดี๋ยวนี้มันขนาดนี้นะ mod ผมไม่อยู่แป๊บเดียวโอ้โอ้มีพายุหมุนด้วยโอ้หมุนแต่ก็อดซิลล่าแม่งถึกมาผมนะผมยังข้ามไม่ได้ holy shit มันถึกจริงๆมันยังไม่ตาย กองทัพทุกอย่างผมนะไอเฮลิคอปเตอร์นี่ยังเด่นเอาเฮลิคอปเตอร์จะว่าไปบอลลูนมันรวมร่างเฮลิคอปเตอร์โอ้ยกระเด็นไปนู่นครับผมนะ ยิงรวมๆยังไม่ตายก็อดซิลล่ามันถึกมากแต่ตัวมันเริ่มแดงแล้วอาจจะใกล้ตายหรือเปล่าเขียวแล้ว ก็ยังแพ้แหละวะ มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเปลี่ยนเป็นทุกสีเราก็ยังแพ้ผมนะโอเคกองทัพทั้งหมด ไม่ได้ถ้างั้นก็มา Juggernaut Juggernaut นี่คือคนปืนกลแล้วก็มีคนขี่บาซูก้าอีกคน โอเคได้กล็อกอะไรวะเนี่ย นิวเคลียร์ นิวเคลียร์วะเนี่ย <laughs> ไม่มั้งคิงคองคิงคองก็มีเหรอเฮ้ยเดี๋ยวถ้ามีคิงคองก็คิงคอง versus ก็อดซิลล่าเดี๋ยวมานี่คือ rematch จากหนัง Godzilla vs คิงคองครับผมนะมา คิงคอง versus ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่ามันวิ่งมาโอ้ยยิงครับผมนะก็อดซิลล่ายิงแสงคิงคองทำไงคิงคองทำไงคิงคองมึงยืนโดนยิงเอา ย้อนไปคิงคองไม่มีขวานเดี๋ยวจะสู้ได้ไม่มีขวานนะฮะอุ้ยเอาแล้วผมนะการฟัดโอ้นอคิงคองก็ตาย มีแค่ร่างเดียวเหรอโอเคเราลองคิงคองแล้วต่อไปก็จักเกอร์นอตแล้วก็ นี่นิวเคลียร์คิงคองเซปเปอรีโอ้ เคียร์ลอฟ reporting ครับผมนะคิดถึงไอ้นั่นเลยจากเรื่อง Red Alert เอโห เครื่องบิน วาง ระเบิดทิ้งระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลยอะ เอามาหลายคันดีกว่า เอาให้หมดเลยกันมาเคียร์ลอฟ reporting <laughs> นี่เกม Red Alert บอกเนี่ย หมดแล้วอ๋อไม่พอโอเคงั้นก็เอา Juggernaut ไปอันหนึ่งโอเคเอาให้หมดตังค์อ่ะนี่ก็ได้เอาตังค์ไม่พออ่ะ airplane โอเคพบไป เครื่องยิงวางระเบิดนี่ไอเครื่องบินวางระเบิดนี่มันจะแรงป่ะวะเอาแล้วนะเอา ไม่เห็นมันจะทิ้งระเบิดเลย <laughs> มันทิ้งระเบิดบ้างวะเนี่ยโอ้นั่นนิวเคลียร์ป่ะอ้าวนิวเคลียร์ตายเอา what the fuck นี่มันทิ้งระเบิดอยู่นี่ไประเบิด <laughs> คือมันใหญ่เกินจะมองเห็นระเบิดที่ทิ้งครับผมนะโหแต่เครื่องคือมันใหญ่กว่าก็อดซิลล่าอีกไอเครื่องบินทิ้งระเบิดตัวเนี้ย <laughs> มันใหญ่ไปไหมเนี่ย โอ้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 ทิ้งระเบิดใส่ก็อดซิลล่าใหญ่ผมนะตู้ตายไหมโอ้ยโอ้ยก็อดซิลล่ามันสนใจคิงคองผมนะคิงคองดูความสนใจให้กับคนใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดใส่ก็อดซิลล่าตุ้มตามตุ้มตาม โอ้นี่ไงนี่เป็นพิษนิวเคลียร์เปล่านะสีม่วงๆไม่แน่ใจแต่ก็อดซิลล่านี่นอนนิ่งโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดทิ้งใส่อีก จะเป็นไรไหมยังไม่ตายผมนะเครื่องบินทิ้งระเบิดนี่รู้สึกว่าจะร่วงไปแล้วข้างหลังคันหนึ่งแต่ตอนนี้ยังเหลืออยู่แล้วก็ตุ้มตุ้มตุ้มระเบิดเข้าไปก็อดซิลล่าก็ยังไม่ยอมตายผมนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ตายโอ้เรียบร้อยไหมชนะแล้วครับผมนะเครื่องบินทิ้งระเบิดจัดการก็อดซิลล่าได้ เย้ใช่จริงด้วยเป็นแค่ด่านเดียวเฮ้ยแต่ mod นะมันโอเคมากเลยนะ <laughs> ขออีกที อยากจะรู้ความสามารถของไอ้พวกตัวนั้นอีกทีอ่ะ ขอลองไอ้พวกนี้มาแค่นี้ผมอยากจะรู้ว่าพวกนี้มันทำอะไรเมื่อกี้คือมันมั่วจะมองไม่รู้ว่าแต่ตัวทำอะไรได้บ้างผมนะรอบนี้ขอเอาแค่ตัวนี้มาจะอยากจะรู้ว่ามันจะทำอะไรบ้าง มันไม่ใช่นิวเคลียร์อะไรไง อ๋อ ตู้มไปไหนวะเนี่ย ลอยขึ้นไปแล้วไงต่อ คือตายเลยมันกระโดดขึ้นไปนี่คือมันตายเหรอ น่าจะตาย แล้วมันทำอะไรได้ปะตัวเห็นนี่ว่านิวเคลียร์ไม่ใช่ไม่เห็นจะระเบิดเลย <laughs> จักรนอนะกองทัพจักรนอดูที่ทำอะไรได้บ้าง ก็คงจะยิงปืนอย่างเดียวตูมเย่ แต่บอกแล้วก็อดซิลล่าจะแพ้คนยิงแต่แม่งยิงรัวจริงนะมันยิงแล้วมันก็มีบาซูก้าด้วยไงโหจักรนอนเนี่ยคนจริง ถล่มจัดการก็อดซิลล่า กลิ้งไปกลิ้งมา <laughs> แต่ทำมาได้ดีนะผมชอบที่ตัวที่มีให้เล่นนี่ก็เป็นพวก สมัยใหม่แนวปืนยิงเอาไว้จัดการก็อดซิลล่าอะไรอย่างนี้แต่ก็อดซิลล่ามันก็ถึกจริงครับผมนะเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดมาก <laughs> เสียเดียวคือมันชอบกลิ้งไปกลิ้งมาไม่ค่อยชอบเดินเท่าไหร่แต่โอ้โห <laughs> อลังการงานสร้างจริงแต่จักเกอร์นอตนี่ถึกนะยิ่งยิงเลยเนี่ยและยิงรัวมากด้วยก็อดซิลล่าทนได้มากน้อยแค่ไหน มันยังยิงรัวๆยิงไปเรื่อยๆผมนะโอ้โห มีรู้สึกมีโกรธด้วยยิงรัวขึ้นไปอีกโหมันยิงรัวมากโอ้ยก็อดซิลล่ากระโดดก็อดซิลล่ากระโดดฟัดจ้ะผมนะเริ่มโชว์ความพริ้ว แต่ว่าก็อดซิลล่าเริ่มยิงสายฟ้าไปเรื่อยๆผมนะไม่น่ารอดจักเกอร์นอตตู คือยิงรัวมากแต่ว่ารู้สึกว่า damage จะไม่พอผมนะก็อดซิลล่าผมนี่จัดการสบาย ต่อไปลองอันนี้ อย่างเดียวดีกว่า <laughs> เครื่องยิงทุ่นระเบิดอย่างเดียวผมนะดูนี่เป็นยังไง <laughs> เนี่ยผมนะก็ทิ้งระเบิดตูมตามตูมตามรู้สึกว่าเครื่องยิงทุ่นระเบิดเนี่ยไอยานเขาเรียกว่าเขาเรียกไอเนี้ยว่าอะไร aircraft อ่ะ ไม่แน่ใจผมนะยานวางระเบิดทุ่นทิ้งทุ่นระเบิดผมว่ามันแรงมากเลยนะไอตัวที่จัดการก็อดซิลล่าตัวหลักก็จะเป็นตัวนี้แหละมั้งเนี่ย แล้วดูเดไอเนี่ยคือทิ้งทุ่นระเบิดมาแพ้เอ้า โหแปลว่าที่ผมชนะไม่เกี่ยวกับนี้เหรอ น่าจะมาจาก Mega Tank แน่เลยทั้งนั้น รอบนี้ก็ Mega Tank อะไรอันเดียว แต่เครื่องทิ้งทุ่นระเบิดนี่แม่งฮาดีอลังการเกิน โอ้โห กองทัพ เล่นมันครับผมนะ Mega Tank นี่รถถังระดับ mega เป็นไงบ้าง คือรถถังใหญ่มากผมนะตัวเกือบเท่าก็อดซิลล่าใหญ่จริงโอ้โดนเหวี่ยงโดนเหวี่ยง กลิ้งไปแล้วรถถังคันหนึ่ง ก็อดซิลล่าไล่แทะผมนะหูตวัดตวัดไปมาเหมือนดูหนังอยู่เลยอ่ะก็อดซิลล่าแม่งตวัดรถถังปลิวไปนู่นไปนี่ ล่วงกันทีละคนนะผมนะ แต่รถถังนี่มันถึกมากนะมันไม่ค่อยตายเท่าไหร่ ก็อดซิลล่าพยายามจะใช้เลเซอร์สายฟ้ายิงเรื่อยๆ เสียดายมันไม่ให้ผมเล่นก็อดซิลล่าบ้าง <laughs> อยากเล่นบ้างจังเลยดูแม่งโหดที่หาย มันมีแค่เราต้องชนะก็อดซิลล่าให้ได้แต่ก็อดซิลล่าแม่งโหดที่เป่ง ตายยังเนี่ยอ้าวลงไปนอน นอนยิงและขี้เกียจเดิน <laughs> ก็ขี้เกียจเกินไป เหลือแค่ตัวเดียวนี่ใช่ไหม ไม่ขยับวะ หลังๆมันนอนยิงอย่างเดียวแล้วไม่สนแล้วนะเข้าไปตบครับผมนะยิงเข้าไปไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ รถถังโทษทีนะโอเครถถังนี่มันเพิ่งจะระเบิดอันแรกอุ้ย ก็อดซิลล่าถล่มผมนะกระทืบรถถังปลิวเป็นเศษเลยแค่เหลือแค่เป็นเศษเหล็ก พวกนี้มันยังไม่ตายสักตัวเลยไม่ใช่เนี่ย โอเคตายตัวหนึ่งก็อดซิลล่าเริ่มเก็บเรียงตัวผมนะ ค่อยๆเล็งจัดการทีละตัวหลังจากที่ตบรถถังหลายๆคันจนกลิ้งจนไม่สามารถวิ่งได้ก็เริ่มตบทีละตัวโอ้ ก็อดซิลล่านี่เทคนิคใช้ได้ผมเนี่ย ตบให้กลิ้งก่อนจนขยับไม่ได้ นอนแพร่หลายแล้วก็ไล่เก็บเรียงตัว เรียงตัวจริงๆอ่ะ ตายโอ้โหโคตรโหดใช้ได้ <laughs> โอเคผมนั่นก็คือการมาลอง mod versus Godzilla ผมนะผมไม่นึกว่า มันจะทำได้ขนาดนี้แล้วในเวิร์กช็อป หลายคนนี่ครีเอทีฟมาก ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจเท่านี้ให้ลองอีกไหมแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมนะก็ขอบคุณที่ตามชมผมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานผมนะถ้าเกิดใครอยากเห็นผมเล่นโปรเจกต์นี้อีกก็ลืมกดไลค์กันเยอะผมนะถ้ากดไลค์เยอะอาจจะมาเล่นต่อเรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน Goodbye หน่อย Good night.